อยากจะทำ อยากจะกิน อยากจะไป ก็ฉันนี่ไง ภคพร ออนทัวร์
สวัสดีค่ะ เก๋ค่ะ ภคพร ออนทัวร์ ตอนนี้เก๋อยู่ที่ทะเลกลางคืนนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าหาดแสงจันทร์ค่ะ หรือหลายคนเขาจะเรียกว่าหาด PMY จริงๆก็ไม่ใช่นะคะ เขาชื่อหาดแสงจันทร์ค่ะ ที่เป็นโรงแรม PMY ที่นี่เขาก็เลยเรียกติดปากกันว่าทะเล PMY เดี๋ยวเก๋จะพาเดินดูนะคะ ของกิน มีรสส้มตำ ของกินเขาจะมีตลอดนะคะ รสส้มตำลูกชิ้น มีรสเคฟด้วยนะคะ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ก็จะมีหลายๆกลุ่มหลายๆคนค่ะ มากันเป็นครอบครัว มากันเป็นคณะทัวร์ มากันแบบเพื่อนฝูง มานั่งชิลๆ บรรยากาศได้นะ ที่นี่มีมนต์เสน่ห์ยังไง หินกั้นคลื่น กั้นการขึ้น ตั้งแต่มีสึนามิคราวนู้นเมื่อปี 48 เหรอ 49 48 49 ตอนนั้นที่มีสึนามิ เขาก็เอาหินมาเทกันค่ะแบบนี้ค่ะ เป็นการป้องกันคลื่นโต แต่ตอนเนี้ย ช่วงนี้มันเป็นช่วงพายุ เขาก็จะเอาอันนี้มาวาง เอาทุ่น ตรงนี้เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำสาธารณะ เขาก็จะเอาทุ่นมาวาง คนนิยมมาตกปลากลางคืนกันนะคะเนี่ย คนมาตกปลากันเยอะนะคะ บนโขดหินอย่างนี้แหละ ที่นี่มีมนต์เสน่ห์ยังไง นี่อาจจะเป็นมนต์เสน่ห์ของเขาก็ได้นะ เขามาตกปลากันตอนกลางคืน มากันเป็นครอบครัว มากับเพื่อนฝูง มันก็ฟินนะ เก๋ว่านะ ถ้าตรงไหนเขาปักธงแดงก็คือมันไปไม่ได้ค่ะ ห้ามลงน้ำ นี่เก๋ขึ้นมาบนโขดหิน ฝั่งนู้นฝั่งขวามือเป็นเขตโรงงาน นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด นะคะ สูงๆที่เราเห็นเนี่ยเป็นโรงแรม PMY ที่เขาชอบเรียกกันว่าอยู่ไหนกัน อยู่ PMY อ๋อรู้กันคือทะเลตรงนี้แหละ <laughs> แต่จริงๆแล้วตรงเนี้ยเขาเรียกว่า หาดแสงจันทร์ เพื่อนๆมองดูดิ ทะเลต่างกันไหม ทะเลต่างกัน ทะเลเหมือนกันในยามค่ำคืน แต่ไม่เหมือนกัน เก๋กลับรู้สึกมีความสุขนะ ฝั่งซ้ายมือตรงนู้น เป็นโรงงาน IRPC ค่ะ เป็นเขตของโรงงานโรงกลั่นน้ำมันของโรงงาน IRPC ทางนู้นนะคะ ซ้ายมือ ใช่ไหม อันนี้หมุนรอบ 360 องศา นี่อาจจะเป็นมนต์เสน่ห์ของเขาก็ได้นะคะ เป็นการพักผ่อนหย่อนใจ ก็ฟินไปอีกแบบนึง พอถึงงานลอยกระทงอ่ะ ที่นี่เขาก็มีคนให้ความสนใจมาลอยกระทงที่ทะเลกันเยอะอยู่นะคะ มันก็มีขยะบ้างอะไรบ้าง มันก็ธรรมดาค่ะ บางทีขยะมันก็จะลอยจากฝั่งนี้ไปอีกฝั่งนึง มันก็ดีอย่างเสียอย่างดีตรงที่ว่า มันเพิ่มสีสันให้กับ มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งเลยนะคะที่ PMY เนี่ย เวลางานลอยกระทงเนี่ยที่เนี่ยคนจะเยอะ เขาจะมาจุดพลุจะมาลอยกระทงกันของเนี่ยเขาจะขายข้างถนนเต็มยาวไปเลยนะคะ นู่นน่ะยาวสุดลูกหูลูกตาไปนู่นนะคะเพราะที่นี่มันคือทะเลกลางคืน ปีที่แล้วเก๋ได้พาเด็กๆมาลอยกระทงที่นี่แล้วก็ได้มาจุดพลุ คือปีที่แล้วมันยังเงียบอยู่เขาเพิ่งจะเปิดโควิด ปีก่อนๆนู้นน่ะมีการจุดโคมด้วย มีการจุดโคมจุดพลุ แข่งกันจุดอะค่ะสวยมากสวยจริงๆเขาก็มาพักผ่อนหย่อนใจกันเต็มนั้นค่ะคนเยอะอยู่นะ ของกินก็เยอะค่ะ